สวัสดีค่ะ คุณครูเกตนะคะลูก สวัสดีค่ะลูก น่ารักมาก พนมมือไหว้สุดๆอ่ะ วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องภาษาท่านะคะ รอบที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องนาฏยศัพท์ นาฏยศัพท์มีอะไรบ้าง มีทั้งจีบหงาย อันนี้คือจีบหงาย ปฏิบัติด้วยหาพื้นที่ปฏิบัติด้วยนี่คือจีบหงาย ไม่ใช่จีบแบบนี้ หรืออย่างนี้คือโอเค จีบ อันนี้คือจีบหงาย จีบหงาย อันนี้คือนาฏยศัพท์นะคะจำไว้นะ จีบหงาย จีบคว่ำ ปฏิบัติด้วยครูมองเห็นครูมองของนักเรียนเห็นด้วยนะคะลูกครูเปิดกล้องของนักเรียนอยู่ นะคะ เปิดกล้องไว้อยู่นะ อ่ะตั้งวงบนตัวพระ จะอยู่ระดับแง่ศีรษะ ตั้งวงกลางปลายนิ้วจะอยู่ระดับ หางคิ้ว ตั้งวงล่างจะอยู่ระดับ ชายพกอันนี้คือชายพกของเราเนี่ยช่วงเอวเนี่ยคือชายพก นะคะลูกอ่ะโอเค เมื่อกี้ที่คุณครูบอกนักเรียนไปเนี่ยเขาเรียกว่านาฏยศัพท์แต่วันนี้ เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่อง ภาษาท่าซึ่งภาษาท่าเป็นการแสดงของกิริยาที่เราแสดงออกมาโดยการใช้ท่า นะคะลูกเราจะไม่มีการส่งเสียง นักเรียนจะนึกถึงเวลานักเรียนดูโขนดูละคร ซึ่งโขนละคร ในนาฏศิลป์เนี่ยที่เขาอยู่ในโรงละครเนี่ย เขาจะมีลักษณะที่ว่าตัวผู้แสดงจะไม่มีการพูด จะมีแค่ผู้แสดงเนี่ยเป็นแสดงกิริยาอันนี้คือตัวฉันตัวเราอ่ะกดลงมาหน่อยนะ อันนี้คือตัวฉัน ประมาณนี้ นะคะลูกโอเคนะ คราวนี้เดี๋ยวคุณครูจะเปิดสไลด์เป็นตัวอย่างให้นักเรียนดูเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมีการบ้าน นะคะลูกตั้งใจเรียนนะคะ ตั้งใจเรียนนะคะ โอเคเดี๋ยวคุณครูจะเปิดสไลด์แล้วนะคะลูก อ่ะวิชานี้นะคะอยู่ในกลุ่ม สาระการเรียนรู้ศิลปะซึ่งเราก็บอกอยู่แล้วว่ามันมีอยู่3แขนงก็จะมีทัศนศิลป์ดนตรีแล้วก็สาระนี้ก็คือจะเป็นสาระนาฏศิลป์จะอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่3 1คือทัศนศิลป์2คือดนตรี3คือนาฏศิลป์เรื่องนาฏศิลป์เนี่ยของเราเนี่ย นะคะ ผู้สอนก็คือครูเกต ชื่อจริงนะคะครูเกษรามีคำ นะคะ อ่ะ ต่อไป อันนี้คือภาษาท่า ภาษาท่า ภาษาท่าที่เราจะได้เรียนวันนี้อันนี้นะคะภาษาท่า นะคะภาษาท่านักเรียนจดไปด้วยประเภทของภาษาท่ามีอะไรบ้าง นักเรียนจดไปด้วยนะคะลูกอย่าลืมเอาสมุดหาพื้นที่เตรียมดินสออะไรให้เรียบร้อยอย่างที่คุณครูแจ้งไปแล้วนะคะลูกประเภทของภาษาท่ามีอะไรบ้างอย่างที่หนึ่งคือภาษาท่าที่ใช้แทนคำพูดก็คือตัวฉัน ประมาณนี้อันนี้คือฉันเธอชี้ประมาณนี้
เรื่องไม่ดี มันอยู่น้อยมีสองคน
อันนี้เขาเรียกว่าแทนคำพูดสองภาษาท่าแสดงกิริยาอาการหรือ อิริยาบถต่างๆนะคะ
เอาออกไปก่อนให้มันตกกระบอก
สามภาษาท่าที่แสดงอาการภายใน นะคะ สี่
ออกไปแล้ว เองเด้งเองเลย ออกหมดเลยเด้งออกมาเองเลย
ท่ารำที่ใช้แสดงการเรียนแบบธรรมชาติและกษัตริย์
ออกมาเองเลย
นะคะห้าภาษาที่ประดิษฐ์ขึ้นเพื่อแสดงความหมาย จะมีนี้ ประมาณนี้นะคะลูกเดี๋ยวคุณครูจะพยายามส่งไปในไลน์ของ ในกลุ่มนะคะลูกเรียนต่อนะ
ไปนะ
ต่อไปหนึ่งภาษาท่าที่ใช้แทนคำพูด การแนะนำตัวเอง การแนะนำตัวเอง นะคะจีบไปที่หน้าอกปฏิบัติด้วยค่ะดูภาพแล้วก็ปฏิบัติด้วย จีบไปที่หน้าอกนะคะนางจะจีบมือขวานางก็คือเป็นผู้หญิงนะคะจีบมือขวาแล้วก็จีบส่งหลังพระ ใช้มือขวาเหมือนกัน แล้วก็ เท้าเนี่ยเท้าสะเอวไว้ตามรูปภาพเลยตัวพระกับตัวนางจะมีความแตกต่างกันอยู่แล้วนะคะดูรูปทุกภาพเนี่ยจะมีตัวพระตัวนางนะคะลูก ท่าชมเชยคือแบมือออกมา อันนี้เขาเรียกว่าท่าชมเชย นะคะต่อไป ท่าปฏิเสธ ท่าปฏิเสธตัวนาง กับตัวพระตัวพระจะเอาออก กางออก นะคะ ดูต่อไปดูต่อไปท่าเรียกมา ท่าเรียกมา อันนี้คือมา ดูภาพเคลื่อนไหวเดี๋ยวคุณครูจะทำภาพเคลื่อนไหวให้นะคะเป็นวิดีโอตอนท้ายคลิปตัวนี้นะคะ โอเค ต่อไปสองภาษาท่ารำที่แสดงกิริยาอาการหรือทำอิริยาบถ ต่างๆหนึ่งคือท่าอายมือ ดูด้วย แนบไว้ที่แก้มใช่แล้วก็เอียงข้างอันนี้เขาเรียกว่าท่าอาย นะคะ ต่อไปท่าดม ท่าดมท่าหอมสดชื่นประมาณนี้จีบไว้ตรงช่วง จมูก นะคะจีบไว้ตรงช่วงจมูกนะคะ อันเนี้ยเขาเรียกว่าดมหอม ต่อไปท่าตายแบมือออก ดูในภาพเลยเพราะว่าในกล้องเนี่ยมันจะไม่เห็นมือคุณครูกลางออกไปใช่ถูกต้องลูกน่ารักมากณัฐวีป.4/4 เห็นภาพและชัดเจนมากถ้าหนูแบบว่าท่าตายสาบสูญดีมากเลยลูกท่าที่นี่ท่าที่นี่คือชี้ที่นี่ ถ้าเป็นที่นู่นชี้ไปไกลๆเลย นะคะชี้ที่นี่อันนี้คือที่นี่ ชี้ที่นู่นไปไกลๆเลยค่ะลูกค่ะ ต่อไป ถ้าวนเวียนใช้นิ้วหมุนแต่อยู่ต่ำนะคะอยู่ประมาณช่วงชายพกเราช่วงชายพกเราก็อยู่ตรงประมาณช่วงนี้ ช่วงชายพกเรา นะคะ วนเดินไปไกลวนประมาณนี้ นะคะลูก3ภาษาท่าที่แสดงอารมณ์ออกถึงภายใน มีอะไรบ้าง1คือท่ายิ้ม2คือท่ารัก อันนี้คือรักอบอุ่นชื่นใจสดชื่นมีความสุข เป็นในเขาเรียกว่าท่ารัก ต่อไปท่าร้องไห้ร้องไห้ อันดับแรกใช้นิ้วกลางนิ้วกลางนักเรียนเห็นคุณครูไหมคะเห็นจอคุณครูไหมคะ นะคะปาดที่ขี้ตาตัวเองก่อนลูก1ครั้งร้องไห้เสียใจก้มหน้าแตะที่1หัวตา1 2แล้วก็มือ วางไว้ตรงหน้าผากเหมือนเราปวดเป็นไข้อ่ะก้มหน้าแล้วก็สะอื้นอันนี้จะเป็น3 step ทำไมแตะที่1 1 2ร้องไห้เสียใจ ทุกข์มากตอนนี้ครูทุกข์มากเลย นะคะ ท่าต่อไปคือภาษาท่าที่เรียนแบบธรรมชาติ ธรรมชาติและก็สัตว์ ท่ากวางใช้2นิ้วนี้ท่ากวาง ขยับขยับขยับเยื่อแบบนี้อันนี้เขาเรียกว่าเป็นท่ากวาง ท่ากวาง เป็นท่ากวางเดินดง ถูกต้องค่ะลูก ต่อไปท่าม้า ท่าม้า ปฏิบัติด้วยนะ ห้อง1 2 3ปฏิบัติด้วยนะคะให้ครูเห็นภาพด้วยปฏิบัติท่าม้าเก่งมากกันน่ารักที่สุด ต่อไปเป็นท่าปลา ท่าปลาลักษณะ มือ ด้านข้าง สะบัดสะบัดสะบัด ด้านข้างนะคะสะบัดสะบัดส่วนมือด้านหน้า สะบัดช่วงด้านหน้า ไปพร้อมๆกัน นะคะลูกเห็นท่าเป็นท่าปลานะคะลูกท่าปลา ต่อไปท่าที่5ท่าสุดท้ายและ ท่าสุดท้ายและภาษาท่าที่ประดิษฐ์ขึ้นเพื่อแสดงความหมายโดยเฉพาะเลย ท่านี้จะยากสุด อันที่5เนี่ยจะยากสุดคือยิ่งใหญ่ท่ายิ่งใหญ่ มือกลางกลางแบบเขาเลยตั้งท่ากลางแบบเขาเลยจะเป็นลักษณะนี้คือ ท่ายิ่งใหญ่เกรียงไกรเป็นท่านี้เลย นะคะลูก ต่อไป ท่ากล้าหาญกล้าหาญมือแตะไว้ที่หน้าขาอีกมือขึ้นตั้งเป็นตั้งวง อันนี้คือท่ากล้าหาญหาพื้นที่ส่วนตัวเลยค่ะลูกเราต้องใช้มือ นะคะนั่นแหละเก่งมาก เก่งมากหล่อมากสวยมาก ท่าปกป้อง ปกป้อง ท่าปกป้องคุ้มครอง ท่าปกป้องคุ้มครองจะเป็นลักษณะนี้ นะคะ ต่อไปดูต่อไป ท่าค้ำจุนท่าค้ำจุนจิบคว่ำก่อน มือถ้าเป็นตัวพระก็เท้าเอวตัวนางก็จีบส่งหลัง ท่าค้ำจุน ขึ้น จิบคว่ำ แล้วก็ขึ้น ท่าค้ำจุน นะคะลูกคราวนี้มาดูภาพเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับ เป็นภาพเคลื่อนไหว เป็นภาพเคลื่อนไหว นะคะลูกเป็นภาพเคลื่อนไหว เป็นวิดีโอนะคะลูก เดี๋ยวปฏิบัติตามเลยนะคะลูกเดี๋ยวปฏิบัติตามกันนะคะ ปฏิบัติตามกันนะคะ ภาษาท่าประเภทของท่านะคะจะมีอยู่5ลักษณะอันแรกเลยภาษาท่าที่ใช้แทนคำพูด ก็จะมีท่าตัวเราเดี๋ยวจะมีภาพเป็นวิดีโอนะคะลูกเก่งมากลูกภาพวิดีโอเขาก้าวเท้าขึ้นมาจีบไปที่หน้าอก อันนี้คือท่าตัวเรา นะคะท่าชมเชย ท่าชมเชย จะเป็นลักษณะนี้ ท่าชมเชย ต่อไป ท่าปฏิเสธตัวพระตัวนางแค่กางแขน ลักษณะของตัวนางจะหนีบแขนออกมาถ้าตัวพระจะกางแขนออกไป นะคะลูกถ้าเรียกมา นักเรียนดูดีๆนะคะลูกแต่ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจนะคะวิดีโอของครูจะมีคลิปไว้ส่งไว้ที่ในไลน์นะคะในไลน์กลุ่มนะคะลูกนักเรียนเปิดไปดูอีกทีนึง นะคะเพื่อทำความเข้าใจเพราะต้องทำกันบ้าน นะคะลูก เก่งมากค่ะ มันจะมีโคตรเก่งอะ ที่สุดเลยอะ ถ้าอาย ยิ้ม ถ้าตาย หมดศูนย์ ไม่เหลือ แล้วตอนนี้ เดี๋ยวห้อง1 2 3นะคะเดี๋ยวนักเรียนไปดูวิดีโอนะคะลูกนะคะ เดี๋ยวนักเรียนไปดูวิดีโอนะคะ อันนี้ที่นู่น ถ้าวนเวียนเดิน ไปไกล นักเรียนคะ เดี๋ยวนักเรียนค่อยดู คลิปนะคะลูก โอเคนะคะ1 2 3อันนี้ เป็นท่าตัวนางพระ ต่อไปภาษาท่าที่แสดงอารมณ์ภายใน ยิ้ม มีความสุขกับลูกยิ้ม ลักษณะยิ้ม ถ้าเสียใจโศกเศร้า เช็ดตรงหัวตา ถ้าคิดถึง จะใช้นิ้วกลาง สันด้านมาประกบกัน แล้วก็ไว้ตรงหน้าอก อันนี้คือท่าคิดถึง ต่อไปท่าเรียนสัตว์ละ ท่าลมพัด ก็จะเป็นลักษณะนี้ลมพัด ท่าลมพัด ถ้าฝนตก ท่านี้จะยากหน่อยนะลูกท่าพมรเขา ยกข้าง ท่านี้จะยากนิดนึงท่ากวางท่ากวาง จำได้ไหมที่บอกเมื่อกี้ท่ากวางใช้สองนิ้วใช่ ท่ากวาง ต่อไปท่า นกยูง ปลายนิ้วอะ แทงไปอยู่ด้านหลัง ไปไว้ข้างด้านหลัง เนี่ยด้านหลังอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นภาพไหม ท่าม้า ควบม้า ท่าม้า ท่าปลา ลักษณะท่าปลา สะบัดทั้งสองมือท่านกบิน ท่านกบิน ภาษาที่ประดิษฐ์ขึ้นเพื่อแสดงความหมายโดยเฉพาะ นะคะลูกท่านี้จะยากนิดนึง ทำท่าสำเร็จเลย ขึ้นเลยค่ะลูก ตั้งท่าตามรูปภาพเลย ท่าสวยงาม จะอยู่ระดับปาก อยู่ระดับปาก ไม่ทำไงนะ ถ้ามีเสน่ห์หลงไหล ตอนนี้ครูจะเปิดเทคแล้วนะคะลูก ถ้าคุ้มกันปกป้อง โอเค จีบเขาเรียกว่าจีบปกข้างอันนี้จะเป็นลักษณะเหมือนจีบปกข้างถ้าสว่างสวายจีบคว่ำ มือทั้งสองจีบคว่ำอย่างเงี้ยแล้วก็สะบัดมือออก สว่างสวาย เนี่ย นักเรียน แป๊บหนึ่งนะคะ นักเรียนเห็นวิดีโอเรียบร้อยแล้วเนาะ ใช่ไหมคะไม่ยากนะจะเป็นท่าเกี่ยวกับพวกการใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนเองเลย นะคะเป็นท่าที่เกี่ยวกับของนักเรียนเองเลยว่าเป็นท่ารักท่ารักทำไงตัวฉันเป็นยังไงเป็นแบบไหน นะคะลูกอ่ะเดี๋ยววันนี้ดูการบ้านก่อน ลักษณะของการบ้านของวันนี้ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะลูกเดี๋ยวคุณครู การบ้านขึ้นมาให้นักเรียนก่อน ไม่ไป การบ้าน นักเรียนเห็นแล้วเนาะ อันดับแรกเลย นักเรียนดูนะคะอันดับแรกเลยข้อที่หนึ่งให้นักเรียนตั้งประโยคประธานกริยากรรมโดยใช้ภาษาท่าที่นักเรียนศึกษามาเบื้องต้นเช่นคำว่าฉัน รัก เธอ นะคะวาดภาพ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เครื่องมันกระเด้งนิดนึงค่ะลูกค้า อ่ะต่อนะ จากการวาดภาพจากเป็นประโยชน์ที่ให้นักเรียนเลือกโดยทำเป็น3รูปอย่างเช่นรูปแรกคือรูปลักษณ์ ไอ้รูปฉันรูปฉัน รูปที่สองคือรูปลักษณ์ ให้แต่งประโยคนะ รูปที่สาม คือรูปเธอประโยคในภาษาไทยอ่ะเรารู้กันอยู่แล้วมันจะต้องมีประธาน มีกิริยาแล้วก็มีกรรมถูกต้องไหมคะ มันจะต้องมีสาม ตัวนี้นะคะลูกคุณครูจะให้นักเรียนทำการบ้าน นะคะ คิดประโยคมาก่อนหนึ่งประโยค นะคะลูกคิดประโยคก่อนหนึ่งประโยค นะคะ แล้วนักเรียนก็วาดรูปตามประโยคที่นักเรียน คิดมา เอาแค่นี้ตามรูปภาพเดี๋ยวคุณครูจะถ่ายรูปไปให้ โอเคนะ เห็นแล้วเนาะการบ้านนะคะ พอเข้าใจยัง การบ้านวันนี้นะคะลูกเดี๋ยวส่งมาด้วย นะคะโอเควันนี้ บ๊ายบาย